เอาพี่เสือเอาให้หน่อยเร็ว
มันคือเนื้อ
โอ้โห อร่อยไหมเล่า ถ้าทางจะอร่อยนะเนี่ย อยากช่วยดึงไหม อร่อยไหม อร่อยไหมเจ้าลีเมอร์
อุ้ยเขากินมันพื้นด้วย
มันเกาะหลังพี่เสือเหรอ เฮ้ย ระวังหูหายนะลูก
ที่เขาเขียวครับ
วันนี้พี่เสือมาที่
เขาเขียว
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
พี่เสือจะไปนั่งรถกอล์ฟด้วยนะ
ฮะพี่เสือจะไปเช่ารถกอล์ฟ แล้วก็ขับดูสรรพสัตว์ในเขาเขียวใช่ไหม
รถแบบมีสัตว์ประสาทด้วยนะ
โอ้โหเข้ามานี่เราก็จะเจอเยอะแยะเลยนะใช่ไหมครับลูก
ประตู
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าพี่เสือเนี่ย ถ้ามาที่เขาเขียวแล้วเราจะเจอสัตว์อะไรกันบ้างเฮ้ยแล้วเราก็จะมาดูแม่มะลิหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับนี่เขาทำใหม่นะทุกคนแม่มะลินี่เขาก็จะมีภาพมาให้ตรงนี้เลยนี่ไง โอเค
มีเมื่อกี้ได้ยินเสียงชะนีไหม
อะไรนะ
ได้เสียงชะนีไหม
โอ้โหได้ยินเสียงชะนีไหม น่าจะได้นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวยังมีสรรพสัตว์อะไรให้เราได้ชมกันอยู่บ้างนะครับไปดูสภาพกันเลย
พี่เสือกำลังจะขึ้นรถกอล์ฟแล้ว
เดี๋ยวแล้วเราก็เช่ารถใช่ไหมโอ้โหตัวนี้มี2ราคา4ที่นั่งนี่500นะครับ6ที่นั่งเนี่ย700 บาทไปเราได้เบอร์อะไรเนี่ย ได้เป็นเลขอะไรอ่ะ119โอเคครับไปไหนไป ลองหากันซิ119อยู่ตรงไหน ตุ้งดุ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 งไหน119 119พี่เสือ เอ119ครับโอ้อยู่นี่เองนะครับ นี
พี่เสือจะนั่งกับข้างพ่อไหม
่ นั่งไหนนั่งไหน
นั่งข้างพ่อไหม
นั่งไหนโอเคนั่งหลังเหรอ มา
อ่ะ
เดี๋ยวคนขับจะขับให้นะครับโอเคครับไปเองครับ
อ่ะ
พี่เสือไปที่ไหนกันดีเรา
ไปตรงที่มีสัตว์
ตรงที่มีสัตว์โอ้โหพี่มันก็มีสัตว์ทุกที่แหละ
ไปไหนก็ไป
เฮ้ยไปฮิปโปก่อนเปล่า
ไปโปก่อน
พี่จะนั่งรถกอล์ฟ
ไปครับฮิปโปนี่ station ฮิปโปเฮ้ยใช่ปะเนี่ย
นอนจบ
เราแหวกแนวเขาเนี่ยเอาไปเดี๋ยวเราไปฮิปโปกันนะครับ
มีกวางด้วยนะ
เฮ้ย
เอาไปไหนก่อนก็ไป
ไปฮิปโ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 ปอยู่แถวนี้แหละ
ฮิปโปตรงนี้ ฉันปิดก่อนนะ
ไปกันครับไปกันครับไปกันครับ อ้าวถึงทางลงไปดูฮิปโปโปโป
นี่ ทองขวา
ไหนอยู่ไหนอะ เอาจอดตรงนี้นะได้ไหม
โหตรงนี้มี
เฮ้ย จะไงจอดตรงนี้แล้วกัน
อ๋อ
นี่เราจอดข้างฮิปโปเลยนะครับทุกคน
มีจระเข้ด้วย
นี่จอดตรงนี้ มับเขาให้มับเขาให้เอาเบรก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 
โอ้โหโอ้โห
โอเคโอเคเขาบอกให้จอดกดตัวพี เอ้าฮิปโปฮิปโปไม่อันนี้ไม่ใช่ตัวจริงอันนี้ตัวปลอมแต่ว่ามาถ่ายรูป <laughs> ลืมบอกเพื่อนๆไปเลยรถมันวิ่งได้กี่ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมง ไปครับไปครับเราไปดูกันครับ ไอ้ไม่กลัวเลยนะเนี่ยจระเข้เนี่ยเอาไปดูสิเพราะว่าพ่อเห็นฮิปโปแล้วนะมาดูตรงนี้เลย พี่เสือเห็นฮิปโปยังอะ
นั่น เห็นแล้วสองตัวนั่นน่ะ
ไหนไหนไหน อุ้ยเพื่อนๆนู่นครับอยู่ไกลมากเลยอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะ
นั่นไง
โอ้ เพียบเพียบ
มีสองตัว
เพียบตรงไหนมี2 ตัว นะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ เอ้า เราอยู่สวนสัตว์เปิดนะที่สวนสัตว์เปิดมีอะไรครับ
นิ่ง
มีลิงครับลิงอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหมันวิ่งทั่วไปเลยนะเฮ้ยนี่ไง เฮ้ย
น้องหมูตุ๋น
ชื่อหมูตุ๋น ลูกแม่มะลิปะเนี่ยเอ้า เจ้านี่ตัวเล็กเจ้านี่ตัวเล็ก ตัวเล็กมองไม่เห็น <laughs> นี่เขาเรียกน้องหมูตุ๋นไหนเรียกสิ
น้องหมูตุ๋น
หมูตุ๋น
หมูตุ๋น
เฮ้ยไหนเรียกไหม
ดูหมูตุ๋น
<laughs> น้องหมูตุ๋นน่ะโอ้ ไหนดูดิน้องหมูตุ๋นเขาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว
มาหาพี่เสือแล้ว
หมูตุ๋นมาแล้ว เอาพี่เสือเขาไปเล่นข้างในกับหมูตุ๋นไหมครับผม แล้วอันนั้นหมูอะไรหมูแห้งเหรอ
หมูแห้ง
เอ้ย <laughs> ดูดิหมูตุ๋นน่ะโห ตัวมันยังไม่ใหญ่นะ นี่แล้วก็มีเพื่อนเขาอยู่ในนู้นด้วยนะอีกตัวหนึ่ง โอ้โห
นู่นนอนอยู่อ่ะเขาหลับอยู่
เขานอนหลับด้วยอ่ะอันนั้นอ่ะ แล้วหมูตุ๋นทำอะไรอ่ะ พี่เสือเราเจออะไร เราเจอลิงอ่ะลูก
เงียบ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 
ไปดูดิ
กลัวกระโดด
สวัสดีเจ้าลิง เว้ย ฮัลโหล นี่ตัวนึง โอ้ย เฮ้ยพี่เสือ
แม่มะลิ
ไม่ใช่ยังไม่ใช่แม่มะลิอันเนี้ยเขานอนหลับอยู่ เขานอนหลับอยู่เฮ้ยโอ้โหมีลิงมีลิง มีลิงมีลิงเต็มไปหมดนู่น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 อยู่บนต้นไม้หนึ่งตัวนึงนั่นน่าจะเป็นตัวเล็กไอ้ตัวนี้ตัวเล็กนี่ไง กระโดดดึงดังดึงดังเลยเนี่ย โอ้โห เอาไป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 โหต้นไม้ก็ใหญ่มากเลยนะลูก ใช่ไหม
ใช่
ต้นไม้ใหญ่มากเลยเอ้าเรามาตามหาเลยนะ แม่มะลิเหรอเฮ้ยแล้วแม่มะลิอยู่ไหนอะแต่ที่แน่ๆเราเจอแต่ คุณลิงน้อยอะ
อุ๊ย
ไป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 งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาแม่มะลิกันต่อนะครับไปครับ เอ้าพี่เสือ ระหว่างเราเดินนี่มันอะไรเนี่ย
แม่มะลิ แม่มะลิ
ก้อนหินหรือเปล่า
แม่มะลิ
เฮ้ย
ฮิปโป
เราไปดูก่อนนะว่าใช่แม่มะลิหรือเปล่านี่น่าจะยังไม่ใช่นะแต่ว่าฮิปโปเขาอยู่ทั่วไปเลยตามแอ่งเห็นปะ โอ้โห แล้วเราก็เดิน
เขาชื่อใหม่เขาชื่อใหม่
กันมานะครับ ชื่ออะไรนะ อ๋ออันนี้ชื่อใหม่อันนี้ชื่อใหม่เนี่ย วูบชะโงกให้ดูนี่อันนี้ชื่อใหม่นะครับทุกคน ไป
ใหม่
ตามหากันต่อครับไปครับเฮ้ยพี่เสือก่อนไปเจอแม่มะลิเรามาดูต้นตระกูลแม่มะลิก่อนมีอะไรบ้าง
มีปู่มีย่ามีพ่อ มีแม่แล้วก็ออกมาเป็นแม่มะลิ
ชื่ออะไรบ้างเนี่ย
แม่มะลิ
โอ้มีนูเก้เอเน่โทนี่แล้วแม่มะลิเนี่ย
มีพี่น้องเนี่ยนะ
มีพี่น้องตั้งกี่ตัวโหตั้งเยอะอะ
โอ้เยอะมาก
เพียบอะทุกคนดูดิ
อ้าว แล้วแม่มะลิมีลูกไหม
แม่มะลินี่ลูกของแม่มะลิให้กำเนิดลูกฮิปโป14ตัว
โอ้โห
ไหนเมื่อกี้เราเจอชื่ออะไร
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอเอ้าแสดงว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ลูกของแม่มะลิละสิโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลูกแม่มะลิแล้วก็แม่มะลิอยู่ที่ไหน ทุกคน
เจอแม่มะลิแล้ว
นี่มานี่มานี่พี่เสือเรามาเจอแม่มะลิแล้วนะ จากที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นู่นไง แม่มะลิอยู่ในอ่างอุ้ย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 มีลิงวิ่งผ่านด้วย <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว นี่ครับนี่ครับนี่อันนี้ป้ายแม่มะลินะนี่แม่มะลินะครับนู่นอยู่ตรงนู้นครับทุกคน โอ้แม่มะลิ ยังอาบน้ำอยู่เลย แช่น้ำอยู่ตรงนู้นนะครับพี่เสือเห็นแม่มะลิไหม แม่มะลิแช่น้ำอยู่นะครับโอเคไปเราไม่รบกวนแม่มะลิแล้วนะครับ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดู สรรพสัตว์ตัวหนึ่งกันดีกว่า ไปกัน
อันเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
ห้ามให้อาหารสัตว์เพราะว่าเขาน่าจะให้เป็นเวลาลูก นะไปโอ้ยเพิ่งดูเมื่อกี้นี้เลยนะแม่มะลิมาจากไหนนะ แม่เหมียว
เยอรมัน
โคโลนเยอรมัน
โคโลนเยอรมนีเลยนะครับโอ้โหแม่มะลิหุบหัวอีกแล้ว สงสัย เอ๊ะพี่เสือมาหรือเปล่านะ เขาก็เลยโผล่หน้ามาดูหน่อยว่าหน้าตาพี่เสือเป็นยังไงอ่ะ <laughs> โอเคครับไปครับไป ไปยังครับ ฮะเดี๋ยวหนูจะขับเหรอไป ไปครับไปครับ
สัตว์
อ้าวพี่เสือมาเจออะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าโซน
นี่มีไดโนเสาร์ด้วยนะ
ฮะไหนไดโนเสาร์ที่ไหน มันอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราค่อยไปเอ้าอันนี้คืออะไรเนี่ย ว้าวมาดากัสการ์ อันนี้แอฟริกานะครับลูกไปโซนสัตว์แอฟริกาไหนดูซิว่าในโซนสัตว์แอฟริกาจะมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคน โอ้โห นี่มีเสาด้วยนะเสาหินของชนเผ่านะครับ จัดดีเลยจัดเท่เลยอ่ะ โอเคโอเคไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมพี่เสือนะครับว่าจะมีสรรพสัตว์อะไรกันบ้างนะครับไปพี่เสือ ฟู เรามาสู่ อาณาจักร แอฟริกา ไหนดูสิ โอ้โหมันมีสรรพสัตว์เยอะเหมือนกันนะลูก มีอะไรบ้างเนี่ย มันมีเลี้ยงผาใช่ไหมโอ้โหตัวเบลอเลยอะ
มียีราฟ
ยีราฟ
แล้วก็นกกระจอก
หุยต้นไม้นี่มันยีราฟกินหมดไหมนี่ แต่ยีราฟตัวมันดูเหมือนจะไม่สูงเท่าไหร่ไม่รู้ นะครับไป
มีเดอะบีด้วย
ยีราฟมี wildebeest ด้วยอ่ะนี่ wildebeest โอ้โห มีนกกระจอกเทศอยู่ไกลๆนะครับเพื่อนๆฮะไม่ไกลเหรอ
ไม่ไกล
ไหนอยู่ไหนเฮ้ย พี่เสือ
ลิง
เอ้าลิงมันเป็นแอฟริกาเหรอ ว้าย
เฮ้ยมีเขา
<laughs> นู่นนกกระจอกเทศอยู่ด้านนู้นไปเราไปดูนกกระจอกเทศใกล้ๆกันไป นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยีราฟยีราฟไปถ่ายรูปกับยีราฟดีกว่าทุกคน ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ลิงน่ะ
ไหนลูกโอ้โหลิงมันเข้าไปแย่งอาหารนะดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นกกระจอกเทศอยู่ตรงนี้ นี่ เป็นยังไงครับ โอ้ พี่เสือ พี่เสือ ถ้าเทียบตัวพี่เสือกับโชเขานะ หัวเขาว่าหัวพี่เสือเท่ากันเลย <laughs> หัวพี่เสือกับหัวเขาเท่ากันเลยลูกมันอย่าไปใหญ่จังเลยอ่ะ ฮะ สวัสดีพี่นกกระจอกเทศพี่นกกระจอกเทศกินอะไรหรอ ฮะ โอ้โห โอ้โห ไหนโชว์ใกล้ๆปากสิอย่าคีบไอ้โกโปแล้วนะ <laughs> โอเคครับผม อ้าวโหตัวใหญ่มากเลยพี่เสือใหญ่ไหม ให้พี่เสือขึ้นแล้วให้เขาวิ่งได้ไหม ไม่ใช่ไหมไหน ให้พี่เสือขึ้นแล้วให้เขาวิ่งได้ไหมเนี่ย โอ้ย ไม่น่าได้ละ พี่เสือน่าจะช็อกแน่เลย กลัวแน่ๆเลยอ่ะใช่ไหม โอ้เอาไป
เขากินอะไร
เดี๋ยวเราไปต่อกัน
ทำไมเขากินไม่ได้สักทีอ่ะ
ไม่ใช่กินไม่ได้
เขากินอะไรอ่ะ
<laughs> เขาน่าจะแบบพยายามอยู่ไง เอาไปเดี๋ยวเราไปดูความพยายามเขาต่อนะครับไปกันนะครับบ๊ายบายครับ อ้าวเราเข้ามาโซนแอฟริกาแล้วเราได้ยินเสียงอะไรลูก
เห็นไหมเสียงอะไรร้อง
เฮ้ยเพราะว่ามันต้องเป็นเสียง สิงโตแน่เลย
มันเงียบไปแล้วอ่ะ
ไหนไปดูซิว่ามีสิงโตจริงเปล่า เฮ้ย นี่อยู่นี่พี่เสือมานี่ โอ้ เห็นไหมเห็นสิงโตไหม อ่ะปีนขึ้นไป โอ้โห พี่เสือเขาไปเป็นอาหารเขาได้ไหม ฮะ เหมือนจะตัวเล็กเลยแต่จริงๆในตัวใหญ่มากอะ โอ้โห
แล้วลูกกลมๆมันคืออะไรอ่ะ
เอาไว้ให้เขาเล่นไง จำได้ไหมจำได้ไหม โอ้สิงโต เฮ้ยมีสิงโตอยู่นู้นอีกตัว เห็นไหม นู่นน่ะ ไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว เขาไปแล้ว โอ้โห น่ากลัวสุดๆน่ากลัวสุดๆน่ากลัวสุดๆนะครับ นั่นไงนั่นไงเดินไปนู่นแล้ว โอ้โห แล้วเขาจะไปไหนต่อเขาจะต้องไปหาเพื่อนเขาแน่ๆเลยเนาะ แล้วเขาจะเดินไปหาเพื่อนไหม ไปก็ได้ไปก็ได้หุยไม่ไปแล้วเมื่อยนอนดีกว่า <laughs> โอเคโอเคไปปล่อยให้พี่สิงโตเขานอนไปก่อนครับ <laughs> พี่เสือเปลี่ยนที่ เขาห้ามเคาะกระจกเลยนะ เพราะอะไรสิงโตจะตกใจกระโดดใส่พี่เสืออะไรเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยวพ่อขออนุญาตถ่ายตรงนี้นิดนึงนะ
เขาคือสิงโตขาว
สิงโตเลยนะ
สิงโตขาว
สิงโตขาวหรือสิงโตเผือก
โตขาว
โอ้โหสิงโตขาวนะลูก
มีสองตัว
มีสองตัวนุ่นหลบมุมอยู่ด้านนู้นตัวหนึ่งพี่เสือเห็นไหม พฤติกรรมเขาคือนอนเฉยๆทำตาปรีๆใช่ไหม ไปต่อลูกไป บ๊ายบายเจ้าสิงโต พี่เสือพี่เขาให้อาหารสิงโตสิงโตมาแล้ว เว้ย เว้ย <laughs> สวัสดี โอ้โห พี่เสือดูดิ เจ้าสิงโต
เหมือนเขารู้เลย
เขารู้อะครับ
พี่เดี๋ยว
ไปไหม
ให้น้องให้น้อง
อ่ะให้น้องก่อนให้น้องก่อน
ไม่เป็นไรค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่ะไปพี่เสือเข้าไป
น้อง
ไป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 ป้อนสิงโตหน่อยไปอ่ะลองดูดิอย่าเอาแขนเข้าไปนะ ห้ามเอาแขนเข้าไปนะ อุ้ย อุ้ย
ขอบคุณครับพี่ด้วย
ขอบคุณครับโอเค
ให้น้องน้อง
เป็นยังไงครับ
ให้น้องก่อน
ให้น้องก่อนครับให้น้องก่อนเลยครับโอ้โห
พี่ออกมา
ตัวมันโตมากเลยนะ เฮ้ย มีคำรามเล็กน้อยพี่เสือ มีคำรามเล็กน้อยเป็นยังไงบ้างมันดูน่า
อันนี้ตัว
สะพรึงมาก
ผู้ใช่ไหม
ไปอะไปไปพี่เสือไปพี่เสือไปเอาไป
โอเค
เอาพี่เสือเอาให้หน่อยเร็ว
มันคือเนื้อ
โอ้โห อร่อยไหมเล่า ถ้าทางจะอร่อยนะเนี่ย โอเคครับใกล้มากเลย พี่
ให้กับมือเลย
พี่เอาหวดให้กับมือเลยมือเราไม่ได้นะ
โอเคโอเคเดี๋ยว
ของพี่เขาทำไมพี่เขาให้กับมือเลยอ่ะ
อุ้ย พี่เขาชำนาญแล้ว
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
ถ้ามือเราเนี่ยเข้าไปทั้งมือเลย
ฮะ
คนเลี้ยงครับ
โอเคครับคนเลี้ยงเห็นไหมเขาชินเห็นไหม
พวกนี้ก็จะจำกลิ่นเหมือนแมวครับ
ไป ดูต่อกันนะครับ อุ้ย กวางกวางกวาง พี่เสือระวังนะลูก <laughs> ตรงนี้มันมีรู <laughs> สวัสดีคุณกวางสวัสดีคุณกวางก่อน
สวัสดีคุณกวาง
คุณกวางมารออะไรเนี่ย <laughs> โอ้โหใกล้ชิดไหมครับใกล้ชิดเลยนะเนี่ยโหพี่เสืออยู่ตรงริมขอบเลยนะเนี่ยใกล้มากใกล้มากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่อีกโซนหนึ่งของ ซาฟารีนะ นี่คุณกวางหันมาแล้วเห็นเปล่านู่นนะครับเดี๋ยวเราวนไปอีกทีหนึ่งอาจจะได้ไปเจอเลยนะยีราฟ ไป
นี่ตรงนี้เราเคยมา
ใช่ใช่ไปงั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันต่อเนาะ บ๊ายบายคุณสิงโต พี่เสือ
ไม่เหรอ
รอบนี้เดี๋ยวเราไปดูเกาะลีเมอร์นะอันนี้เป็นโซนใหม่ของ อะไรเนี่ยเขาเขียวนะครับ หรอมีมานานแล้วหรอ <laughs> เราไม่ได้มานานหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยไปดูซิ ว่า เกาะลีเมอร์เป็นยังไงนะครับนี่ทางเดินไปเป็นอย่างนี้
ที่
ไหนดูซิอ๋อเกาะลีเมอร์มันอยู่ตรงนี้ แต่เราอ่ะจะต้องไปซื้อตั๋วด้านนู้นนะครับทุกคน แล้วเราก็จะต้อง นั่งเรือข้ามมาแล้วก็มาให้อาหารลีเมอร์ เดี๋ยวไปดูอัปเดตราคากันว่าเท่าไหร่นะครับ ไปเดินไป นี่อันนี้คือเกาะลิเมอร์ อ้าวอุ้ย <laughs> สะดุดสะดุดสะดุดโอเคครับไปครับ เฮ้ยมาแล้วได้อาหารมาด้วยนะมานี่เร็วเราได้ถุงมือด้วยนะครับนี่ รอบนี้ ผู้ใหญ่นะเขาเก็บ50 บาทนะครับแล้วก็เด็ก20นะแล้วก็อาหาร20 บาทนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวเราลงเรือกันแล้วเราไปดูกัน นี่อาหารไม่ใช่อาหารเรานะอาหารลิเมอร์ <laughs> นี่นะครับทุกคนนี่ ตรงนี้เรือก็จะล่องไปแบบนี้เลยนะ โอ้โหแล้วเดี๋ยวเราข้ามเกาะกันไปนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าแถวกันก่อนนะ เดี๋ยวรอกันนะครับทุกคนครับ พี่เสือไปลงแพกันนะครับ
มีจุด
แล้วก็มีลิงตามมาไหม <laughs> พี่เสือกลัวลิงอยู่ <laughs> ไป
คุณไม่ไปที่นั่นคนทำไมอ่ะ
เอา ไปกันเลยครับ
ไม่ใส่ชูชีพชูชีพชูชีพ
อ่าฮะ นี่ไหนดูสิ อันนี้มันก็จะเป็นใช่ป้องกันนะครับ ไป ครับผม <laughs> ไป เอาตรงเหยียบด้วยนะ ฆ่าเชื้อโรคนะเนี่ย เอาเข้าเลย มับมับ มับมับมับ ฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อย ไปครับเชิญครับ ข้ามไป ยืนเลย ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ครับ <laughs> บัตรยืนนะครับเอาเคลื่อนที่แล้ว เคลื่อนที่แล้ว โอ้ it's okay thank you so much <laughs> ดูพี่เขาโยกสิครับ
อยากใส่ถุงมือเมื่อกี้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวดูนั่นพอนั่งจับอย่างนี้นะดูสิพี่เสือพี่เขาโยกโอ้โห เป็นไง strong ไหม strong ไหมแข็งแรงไหมแข็งแรงมาก โอ้โหดูนะดูนะดูนะ เฮ้ย เป็นไงเป็นไง โอ้ อื้อหือ อยากช่วยดึงไหม อยากช่วยดึงไหม
มาแล้วอย่าไปสะบัดหรือเหวี่ยงให้เขาออก
อ๋อ นี่ไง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  สนุกไหมสนุกไหม ไกลแล้วไกลแล้ว
เราทำได้เพียงแค่ลูบหลังลีเมอร์เท่านั้น
ครับลูบหลังลีเมอร์ได้แค่นั้นนะครับลูกโอเคครับ
จะมาหาคนที่ถืออาหาร
โอ้ ได้เลยครับ โอเคครับไปพี่เสือขึ้นก่อนเลย เรายืนขึ้นก่อน อ้าวไป ขึ้นไป โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค ไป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 ว้าย ขึ้นไปเร็ว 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 ขึ้นไปเร็วพี่เสืออะไรอยู่ข้างหลังพ่อ พี่เสือ อะไรอยู่ข้างหลังพ่อพี่เสือดูก่อน
ขวาได้นะครับ
ขอมือตรงนี้เลยค่ะ
พี่เสือ อะไรอยู่ข้างหลังพ่อ ดูสินี่อะไรอยู่ข้างหลัง ทำยังไงดีครับพี่ นี่พี่เสือมันมีอันนี้แหละนี่ดิเมอร์มาทางนี้
เขากินมาอีกก็ได้
อุ้ย อุ้ยเอาแล้วเดี๋ยวแกให้ไม่ต้องกลัว โอเคนะครับ bye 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 bye
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นๆ
อย่าพึ่งพ่ออย่าพึ่ง
เจ้าลีเมอร์ใจเย็นๆ
อย่าพึ่งมา
อ่ะพี่มา
เข้าไปตรงนู้นเลย
พี่เป็นคนให้เอามา
มันจะไม่เห็นคน
โอ้ เดี๋ยวลีเมอร์ใจเย็นๆสวัสดีลีเมอร์
เขากินสวัสดีลีเมอร์ใหม่นะ
เดี๋ยวแกใจเย็นๆสิ อ่ะ นี่ อ้าวพี่เสือมา
รบกวนน้องเที่ยวใส่ถุงมือด้วยนะพ่อกินใส่ถุงมือ
เดี๋ยว ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน ให้เขาเกาะอ่ะ เดี๋ยวมาอยู่กับพ่อนี่มาอยู่ใกล้ๆพ่อ
พี่เสือต้องใส่อาหารด้วยต้องใส่
เดี๋ยว อ่ะอยู่ใกล้ๆพ่อถือไว้ เอานะนิดเดียว นี่
พี่เสือต้องใส่ถุงมือ
ขึ้นไปใส่ขึ้นไปดิมเมอร์ ใส่ขึ้นไป เอายืนเลย <laughs> นี่เอากิน รูปหลังได้รูปหลังได้ โอ้โห ว้าย หกไปหมดเลย อร่อยไหม
หกเลย
อร่อยไหมเจ้าลีเมอร์
อุ้ยเขากินมันพื้นด้วย
มันเกาะหลังพี่เสือเหรอ เฮ้ย ว้าย ระวังหูหายนะลูก อุ้ยอร่อยไหมถามดิ
อร่อยไหม
เขาไม่ไอ้นี่เลยอ่ะ โอ้โห
หกหมดเลยอ่ะ
หกไปแล้ว เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเจ้า ฮะ ตาแดงอ่ะลูกพี่เสือดูหน้าดิ ตาเขาแดงๆเนาะ นี่คือลีเมอร์ของจริงเลยนะเนี่ย อ้าว นั่งลงนั่งลงนั่งลง โอ้โห นี่นะครับลีเมอร์ที่มาเกาะหลังพี่เสือเมื่อสักครู่ นี่เขามีอาหารตรงนี้ด้วยนะทุกคน พี่เสือเป็นไงบรรยากาศ โอเคไหมโอเคโอเคตัวเขานิ่มไหมเฮ้ยเขานิ่มมากเลยอะนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ตัวหนักขนาดนั้นนะ นี่เขาค่อยกินด้วยเห็นเปล่า ไม่มูมามไม่มูมามไม่มูมาม นี่นะครับ
มันเก็บอยู่กับกล่องไปด้วยนะ
ได้ครับอ่ะ โอ้เห็นไหมเขากินเกลี้ยงเลยกินเกลี้ยงเลยอะ แสดงว่าเขาชอบกินไอ้สีม่วงๆมากกว่านะทุกคน
แล้วสีเขียวล่ะ
ถ้าสีเขียวๆเขาไม่ชอบกินนะดิ เห็นไหมเขาไปแล้วเขียวๆไม่ค่อยชอบอ่ะเอ้ยอู้นี่นะครับเกาะลีเมอร์ก็จะมีบ้านหลังเล็กๆนะพี่เสือนะ มีบ้านหลังเล็กๆใช่ไหมให้ลีเมอร์นะครับนี่ไงเจ้าลีเมอร์มาแล้วนี่ไง เห็นไหมเห็นไหมพี่เสือ ลีเมอร์มา นะครับเขาก็จะอยู่ตามนี้แหละนะครับก็ เราก็แค่สัมผัสด้านหลังเขาได้เนาะนี่โอ้โห ไหวมากเลย โอ้นี่นะครับก็จะมี บ้านเล็กๆเนาะ แล้วก็มีบันไดทางเดินเชื่อมกันระหว่างต้นไม้ ให้ลีเมอร์ได้ออกกำลังกายนะครับแล้วก็มีนี่อยู่บนต้นเสานี่ต้นหนึ่งตัวหนึ่งนี่ โอ้โห นี่นะครับดูตามเชือกเนาะ นี่มาดูตรงนี้พี่เสือดู สวัสดีเป็นยังไงบ้างเล่า มีของเล่นให้เขาเต็มเลยนะลูกไปเรามุดไปดูด้านนู้นดิ ฟึบ หุย โอ้โหนี่ไงมาดูตรงนี้ นี่เป็นลิมเมอร์อีก2ตัว โอ้โห เขาจะไปแล้ว เขาจะไปแล้วเขาจะไปแล้ว เพื่อนเพื่อนเรียก อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงไหม โอ้โห พี่เสือเขาชี้ เสือเห็นไหม เขาฉี่เกือบไปแล้วเรา เกือบไปแล้วเรา
ตัวไหนฉี่อ่ะ
ไอตัวนั้นไงตัวที่มันร้องอ่ะมันฉี่ โอเคครับทุกคนไปมีความอันตรายอยู่เล็กน้อยนะครับเผื่อเขาอึเขาฉี่ลงมานี่พี่เสือหลบทันไหมไม่ทันเสร็จเลยไปเองครับไป เสือเราจะลงเรือกลับแล้วใช่ไหมเอาไปลองเข้าดูดิ วับอ้าวไป ช็อปโอเคครับลูกไป
ข้ามเลยครับ
ข้ามเลยขอบคุณครับนี่นะครับก็จะมีชูชีพเกาะไว้ให้อย่างนี้นะทุกคน นี่อ้าวเดี๋ยวพี่เขาก็ดึงกลับแล้วนะครับโอเคครับไปกันเลยครับ bye bye เกาะ ลีเมอร์
บายกอลิเมอร์
bye bye เกาะลีเมอร์เนาะลูกเนาะโอเคโอเคโอเค
เมื่อกี้มันก็มาเกาะอะไรตรงเนี้ยหนู
มันโอ้โหเกาะไหลพี่เสือเลยนะเมื่อกี้เนี่ย นี่เขาค่อยๆเคลื่อนที่เห็นไหม
Пойдем с вами к носорогам, к фламинго.
อ๋อเอา bye bye เกาะลีเมอร์ครับเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อนะครับลูก bye
ไปตรงแรกก่อน
เอาไปเสือข้ามเลย ขอบคุณครับ
ต้องฆ่าเชื้อโรคด้วย
ไปครับไปครับ เรียบร้อยครับเราถึงฝั่งเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับทุกคนเกาะลีเมอร์ไปกันต่อนะครับ เอาสถานีถัดไป ไลโนเซลอสนะครับไปดู แรดกันไปดูแรดกันไป นี่นะครับทุกคนโอ้โห พื้นที่ของการให้อาหารแรด ใหญ่มากๆเลยตัวแรดอะ ตัวใหญ่ไหมลูก มันตัวโตมากๆเลยอะไหนไปดูใกล้ๆหน่อยดิว่าตัวโตแค่ไหน ตรงนี้ครับ โห โอ้โห โอ้โหพี่เสือดูดิ
แม่หนูหนัก
ดูดิดูดิตัวใหญ่ไหมครับ ตัวเบ้อเร่อเลยอะลูกหัวมันเท่าตัวพี่เสือเลยนะ ใช่ไหม โอ้โหมีกี่ตัวเนี่ย ตอนนี้เห็นว่ามี2ตัวนะทุกคน อะไรนะ เห็นว่ามี2ตัวนะตอนนี้ นั่นอีกตัวนึงอ่ะโอ้โห คนให้อาหารเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน โหแล้วดูข้างหลังครับ อึเขาครับตรงนั้น <laughs> โหพี่เสืออึเต็มเลยอ่ะ ต้องไปซื้อยาก่อนดิ ไปให้ตัวอื่นดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปต่อเยอะเลยโอเคโอเคไป นี่คือแรดนะครับทุกคนตัวมันโตเท่ากับอะไร แค่หัวเขานะคือความยาวเท่าตัวพี่เสืออะ ได้เวลาล้างมือกันโอเคครับทุกคนอย่าลืมล้างมือนะครับ
จะได้เติมพลังขนมกัน